ครับผมกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้า อาจารย์นกเขาใหญ่สู้ขู่สู้คนครับ ตามคำเรียกร้องครับ เถรตีกลับตัวใหม่ครับรุ่น3ดัดแปลงจากรุ่น1รุ่น2มาเป็นรุ่น3ครับผม นี่ อาจารย์บางท่านครับอยากเบิ่งระบบกลไกครับ กะอันเดียวกันแล้วครับกับตีออกนอกครับนี่คือกันแล้วครับนี่ ระบบ นี่ ซุ่มซุ่มซุ่ม คือกันเลยครับ นี่ครับแบบเดียวกัน นี่ครับผม ระบบกลไก เบิ่งความยาวครับ จากหัวจุดท้าย91เส้นครับผมนี่ จากตรงนี้ครับฮอดพี่91เส้นครับ ครึ่งหนึ่งครับดังตบ31เส้นครับผม
ฟังด่างบ่
ความกว้างของด่างนี่สิประมาณ วัด นี่ครับเจ้าของ เซียนเพิ่นมารับเองครับด่างนี่ ประมาณเท่าไหร่
26
26เส้นครับความกว้าง ตัวนี้ด่างนี่เป็นไม้มงคลครับผม ของเซียนเพิ่นมารับเองเพิ่นว่าสิไปเจิมมื้อนี้ล่ะครับ
มือมัน
มือมันครับ นี่ครับไม้มงคลครับ งามๆ ติดหมอก มาแน่นอนครับรับประกัน ถ้าใส่ถึกต้นเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับประมาณนี้แหละครับ
ด่างนี้
จัดมาแล้วครับดังนี่
เจิมออกเจิมเรียบร้อยได้ด่างนี่
เรียบร้อยครับมื้อวานนี้เมียนมา
มันขนาด
เรียบร้อยแล้ว ภาพรวมๆก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ ค้อนนี่สิเป็นไม้ หยังก็เครือใส่ตันครับ เพิ่นว่า ตันปิกเลย แต่ว่ามันอยู่ดอก
จักมันประมาณนะครับออกว่านี่ออกเท่าแรก ขนกระจุยเลยครับ
<laughs> จัดเลย นี่ครับ
องค์สร้างคน
บ่มีลันครับสันเบิ่งดูเสี้ยนลันอยู่บ่ ตับมือเลย นี่บ่มีลัน แน่นอน
แน่นอนแน่นอน ความมันก็แน่นอน
<laughs> อ่ะฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เพนียดก็ได้ นี่ ประมาณนี้เนาะครับเนาะการขึ้นก็ได้ รูดได้ครับด่างรุ่นนี้ นี่แหละครับ ภาพรวมๆแซมก็สิประมาณนี้แหละครับ อาจารย์ท่านใดไปปรับเปลี่ยนรูปแบบ ใส่ได้โอเคครับ ตามภูมิทัศน์ตามพื้นที่ ความสั้นความยาว เอาแค่นี้แหละครับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับผม ไปละ สิได้ออกเจิมละ โอเคครับ
สวัสดีครับ <coughs> เซียนนกเขาใหญ่ ทุกท่านครับผม วันนี้กับบ่าวไทย สายล่าครับผมได้มา เจิมเพนียดใหม่ของอาจารย์พิสารเพิ่นนะครับผม มาเมื่อวานนี้ มาเจิมเมื่อวานเจิมบ่สำเร็จครับผม มัน เห็นเพนียดแล้วมันตื่น หรือว่าจังใดก็บ่ฮู้นะก็เลยไปหาอาจารย์เพิ่นใหม่ อาจารย์เพิ่นว่าให้ไปลองเบิ่งใหม่เด้อนี่แหละครับ ทำเลก็เป็น เลาะ ตีนภูเขาครับผม นกสายภู นี่แหละครับ เลาะตีนภูเลยบัดนี้ไม้มันมีคาร่มตัวนึงนะ ผมมานั้นหลายเทื่อ มา ใส่ปุ๋ยมันมาให้หลายรอบแล้วครับ ได้ยินเสียงก็เลยมาใส่ลองเบิ่งครับมื้อนี้ครับ ห่างจากตีนภูประมาณ100 กว่าเมตรนี่แหละครับ มีแต่ ภูมีแต่เขาครับแถวนี้ แถวหน้าของผมเองครับผม เอา พระเนตร เถรตีกลับของอาจารย์พิสารครับผมมาลอง เพิ่นเฮ็ดให้มาใหม่ๆ เดี๋ยวจังใดก็จัง นั่นเด้อครับ นี่แหละครับต้นผมว่าสิใส่ มันเป็นต้นแดงน้อยครับผมต่ำๆ ใส่ประมาณ ไม่สาวหา6 ท่อนนี่แหละครับ เจิมพระเนตรในของ อาจารย์พิสารครับผม บ่าวไทยสายล่าครับผม ได้ยินเสียงคู่ยาวๆก็เลยมาเบิงใส่โคตรนอนครับผม ส่ง แต่ว่า ได้ยินเสียง ตีพับๆอยู่ครับ ค่อนคำครับผมเดี๋ยวจัง เอาลงมาให้เบิ้งครับ เจิมพระเนตรหลังไม้มานะเด้ออาจารย์ ได้ เดี๋ยวปลดล็อกได้ คนกระจุย ว้า แน่ ว้า คนกระจุยบ่ มา ปลดล็อกเลยเด้อครับอาจารย์พิสาร พเนตรหลังไม้ครับผมเถียนตีครับ <coughs> เถียนตีครับของอาจารย์พิสารประเทศไทยครับ เรียบร้อยครับเจิม สองกุกเสียงไงครับตัวนี้คิดว่า เดี๋ยวขอหยัดปนนกก่อนนะครับ นี่ <coughs> เป็นได้เทติครับ แม่ใหม่มงคลครับผม ของอาจารย์พิสารเพิ่นเฮ็ดให้ครับ มัง เพชรภูทร เฮ็ดอีกแล้วครับ เดี๋ยวมื้อแรงจังสิไปหาอาจารย์พิสารเพิ่นอยู่หรอกครับ ค่อนคำครับผม โอเคครับ